นักเรียนเรียนวิชาบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สืบเสาะเรื่องราวที่สนใจนักเรียนชมขบวนแห่งเทียนพรรษา อุบลราชธานี ตั้งข้อสังเกตจังหวัดอุบลราชธานี มีวัดเยอะ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่หลายวัด จึงเกิดความสนใจวัดใกล้บ้าน วัดผาสุการาม มีพระเจ้าใหญ่พุทธไสยญาติองค์ใหญ่ สง่างาม และเป็นวัดที่สร้างเทียนพรรษา ได้รับรางวัลมากมายในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี นักเรียนเลื่อมใสในพุทธศาสนา และอยากเผยแพร่ข้อมูลวัดใกล้บ้าน ให้ทุกคนได้รู้จักมาเที่ยวชมพระเจ้าใหญ่พุทธไสยญาติ วัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี
พระเจ้าใหญ่พุทธไสยาสน์ วัดผาสุการาม สร้างจากอะไร ทำไมมีขนาดใหญ่จัง และภายในองค์พระมีอะไรน้า
นักเรียนเริ่มรวบรวมข้อมูลออกสำรวจสถานที่จริง เก็บข้อมูล สอบถามผู้รู้และสืบค้นจากอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์เทศบาลเมืองวารินชำราบ
สวัสดีครับ ผมพามาชมพระพุทธไสยาสน์วัดผาสุการามครับ พระพุทธไสยาสน์องค์นี้เคยเป็นอันดับที่หนึ่งในภาคอีสานครับ และก็ และอันนี้คือด้านหลังของพระ
เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่แหละ เป็นองค์ปูนเสร็จศูนย์แปด พอเสร็จศูนย์แปดเป็นองค์ปูนแล้ว ปีสองห้าก็ได้ลงรักปิดทอง ข้างหน้าด้านหลังก็ทาสี พอปี ปีหกสอง หลวงพ่อได้เป็นได้เป็นพระครูสัญญาบัตร ที่ในหลวงแต่งตั้งก็ได้ พ่นสีอย่างพ่นสีทองแบบสีแบบดีเลยเกรดเอแล้วก็อยากพุทธไสยาสน์ ปลายปีหกหก แล้วก็มีช่างมาเสนอปิดทองแบบ แบบเป็นทองทองคำเปลวแผ่นใหญ่ เราจะอยากพุทธไสยาสน์นะปิดทองคำเปลวปิดเสร็จแล้วก็สมโภชพุทธาภิเษก นะช่วงเดือนเมษายน
ข้างในของตัวพระพุทธไสยาสน์มีอะไรบ้างครับ
พระพุทธญาติได้สร้างสร้างองค์ปูนลูก เสริมสร้างเป็นโครงเหล็กมาองค์เหล็กแล้วก็เอาปูนโอบเอาปูนโอบข้างในก็อาจจะโบราณเขาอาจจะใส่รถของของขลังของอะไรเนาะเราก็ไม่รู้ เพราะมาไม่ทันตอนสร้างอ่ะนี่ประมาณนี้ลูกนะปกติแล้วสร้างสิ่งสำคัญสำคัญก็จะมีของดีของดีเอาไว้ตลอดนะลูก
พระพุทธไสยญาติในจังหวัดอุบลราชธานีมีสี่วัด พระพุทธไสยญาติที่วัดเหนือ อำเภอเขมราฐ ขนาดความยาว ยี่สิบ เมตร พระเจ้าใหญ่พุทธไสยญาติที่วัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบ ขนาดความยาว สิบเจ็ด เมตร พระพุทธไสยญาติปางปรินิพพานที่วัดทุ่งศรีวิไล อำเภอเขื่องใน และพระนอนที่วัดดอนธาตุ อำเภอพิบูลมังสาหาร ขนาดข้อมูลไม่ชัดเจน พระเจ้าใหญ่พุทธไสยญาติวัดผาสุการาม เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้าน องค์พระยิ่งใหญ่สง่างามขนาดอยู่บนแท่นยาว สิบแปด เมตร กว้าง สามจุดห้าศูนย์ เมตร สูง หนึ่งจุดศูนย์แปด เมตร ขนาดองค์จากยอดพระเกศถึงพื้นพระบาท ยาว สิบเจ็ด เมตร สูงจากพระแท่นถึงยอดพระเกศ สามจุดเจ็ดศูนย์ เมตร เคยเป็นพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ภายในองค์พระมีของโบราณพระเครื่องของขลังทรัพย์สินมีค่า จากพลังศรัทธาของชาวบ้าน ได้นำถวายและมีพิธีพุทธาภิเษก เสริมพลังความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าหากมาขอพรจะสำเร็จตามตั้งใจ
อุบลราชธานีมีวัดสวยๆ พระพุทธรูปสวยๆ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันครับ